เห็นเขาบอกว่าต้องเอาหนังยางรัด
อ่า
อ้าวเชียร์อาด้วย
ฮะ
ใช่ถูก
แสดงว่าใช่
บางทีก็มีเลือดออกมาบางที
แต่โรคที่จารย์เบสเป็นกับพี่คิมพูดเป็นเมื่อกี้เรียกว่า โอเคครับกลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันอีกครั้งนะฮะต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วดูจากเสื้อผ้าแล้วคนละวันแน่นอนฮะ
เฮ้ยเมื่อกี้เลยเนี่ยเพิ่งเดินมา
เพิ่งเปลี่ยน
นี่ดู
ผมเปลี่ยนชุดแล้ว
เร็วมาก
นะครับผม
แค่ถอดตัวนอกอย่าเรียกเปลี่ยนชุดเลย
ครับผมจากคลิปที่แล้วที่จารย์เบสทิ้งเอาไว้นะฮะก็คือเรื่อง
อุจจาระแล้วเจ็บ
เวลาเจ็บตูดถามอาการคนไข้ก่อนเจ็บมานานแค่ไหน
3-4 เดือนแล้วอะ
3-4 เดือนแล้วเจ็บทุกครั้งเลยเหรอ
ไม่ทุกครั้งไม่ได้แบบกินไฟเบอร์เยอะหรือว่าไม่ได้กินน้ำเยอะเวลาจะอุจจาระออกมาจะยากเริ่มดูมันเหมือนจะมันเหมือนอุดตันด้วยบางทีก็มีเลือดออกมาบางที
อ๋อ มีเลือดปนด้วย
ใช่แต่อันนั้นรู้ว่าเพราะอะไร
อ๋อ
ใช่
ข้างหลังมีปัญหาเรื่องขี้ไหมฮะ
ผมเป็นคนที่ระบบขับถ่ายดีที่สุดในโลกผมพูดเลยผมขี้วันละ2 ครั้ง สุขภาพโคตรดีและขี้ออกทุกวัน
โอ้ขี้วันละ2 ครั้งเหมือนกัน
ออกทางปาก
ออกทั้งตูด
ผมขี้บ้างไหมฮะ
ผมมีปัญหาคล้ายๆเขา
อ๋อคือขี้เต็มท้องเลย
ใช่ขี้เต็มท้องเลยทุกวันนี้ขึ้นสมองอะไรวะหมอ <laughs> คือเราเนี่ยคือปกติเนี่ยเวลาเราเข้าห้องน้ำอะผมว่าเป็นคนที่ชอบอั้น
อืม
เพราะว่า
อันขี้แหละ
ฮะอั้นเงินไม่ยอมแบ่งให้ลูกน้องอะไรวะ
เพราะว่าพี่สอนมาตามกูใหญ่เลย
อ๋อเหรอคือเราจะมีอาการที่แบบว่าเวลาเราทำงานนี้ใช่ไหม
อ่า
เราก็อยากทำงานเคลียร์ของเราให้เสร็จใน part ที่เราตั้งใจอะ
อืม
แต่เราปวดท้องเราก็จะอั้นไว้หรืออะไรเงี้ยและทีเนี้ยพอเราเคลียร์ตรงนั้นเสร็จเวลาเราไปปล่อยมันก็ไม่ออก
เราก็อัน
อ่า
ใช่ไหมและทีเนี้ยพอมันถึงจังหวะที่เราปวดแบบปวดคือปวดพอเพื่อที่จะปล่อยอ่ะแล้วเราเข้าไปคราวเนี้ยพอมันปล่อยออกมามันแสบมัน
อืม
อ๋อมันแสบใช่ไหม
เจ็บมาก แล้วก็มีหลายๆกรณีที่แบบออกมาแล้วมันก็เลือดออกเหมือนกัน
อ่า
ส่วนใหญ่ต้องเป็นอึกระต่ายแน่เลยอ่ะ
อืม
เป็นเม็ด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 
ทีนี้จะบอกว่าไหนๆก็พูดถึงตรงนี้ละก็จะพูดรวบไปถึงโรคโรคหนึ่งเลยที่ทุกคนเคยได้ยินบ่อยมากริดสีดวงทวารรู้จักน้องริซซี่กันไหม
รู้จักรู้จัก
รู้จัก
รู้จักลิปซี่เนี่ยเป็น
เอาแบบคร่าวๆคร่าวๆเลยแต่ละคนคิดว่าริดสีดวงทวารมันคืออะไรวะ
จะนั่งจะยืนอะไรก็ลำบากเพราะเจ็บแล้วเวลาถ่ายก็เจ็บ
หายก็เจ็บ
เออ
สำหรับผมนะ
อ่ะ
ผมเคยเจอคนที่เป็นจริงๆมาใช่
แล้วพี่ก็เป็นด้วย
อ๋อ
อะไรวะไม่ใช่กูเป็นก็เฮียแล้วไม่ได้เป็น
เอาเป็นด้วยเหรอ
<laughs>
คืออาการของคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารเนี่ยมันเหมือนกับว่าไอ้ตรงรูตุสของเราเนี่ย
อ่า รูเตส
อ่า
รูตุสของเราเนี่ยปกติมันจะเป็นรูแบบปกติมันจะเหมือนกับเป็นรูแบบมุดเข้าไปข้างในอย่างเงี้ย
ใช่
อ่า
แล้วเป็นเนื้อเหมือนเนื้อฝังเข้าไปอย่างนี้
อ่า อ่า
ไอ้ริดสีดวงอ่ะมันคือไอ้ตัวเนื้อที่ฝังเข้าไปข้างในเนี่ยมันปูดขึ้นมาแล้วมันมาปิดรูตุสทำให้เวลาขี้เนี่ยมันก็เหมือนกับมีเนื้อก้อนหนึ่งหนาๆอย่างเงี้ยมัน
อ่า
บังอยู่
ออกมาแล้วเวลามันออกไปปุ๊บมันก็เบียดไอ้เนื้อเนี้ยจนมันแสบแล้วไอ้
ชิต
อ่า
เนื้อเนี้ยมันก็บาดแล้วเลือดออก
เป็นแผล
อ่า
อันนี้คือที่เคยเห็นมานะ
อ๋อ
แล้วเวลาขี้ไป
พี่ถึงขั้นดูลิซซี่เลยเหรอโอ้โหใจมึงทำด้วยอะไร
สุดยอด
ศึกษาทางวิทยาทาน
อ๋
โอ้โห
เพราะว่ากู
อ
เห็นบอกไปดูนึกว่าแบบแม่งไปนั่งจุ่มดูว่าแบบโอ้เขาขี้มาปุ๊บมันบาด
ถ้ากูจะเสพเมถุนแบบนั้นไม่เอา
เฮ้ยของผมก็นั่นแหละเป็นแผลที่รูตุ๊ดเป็นเม็ดเม็ดออกมาฮะ
อ่า
เห็นเขาบอกว่าต้องเอาหนังยางรัด
อ่า
อ้าวเชียร์อาด้วย
ฮะ
ใช่ถูก
แสดงว่าใช่
น้ำยารัดเลยเหรอ
ทีนี้พูดขนาดนี้แล้วก็คือต้องแยกก่อนเพราะว่าอาการที่เล่ามาตอนต้นกับตอนนี้มีความคล้ายกันมากครับริดสีดวงทวารแก้ความเข้าใจผิดก่อน 1. เลือดออกทางตูดจริง 2. เจ็บไม่จริง
จริง ฮะเจ็บไม่จริงเหรอ
อ๋อ
ริดสีดวงทวารไม่เจ็ อาการมันจะมาด้วยอาการมีเลือดออกหลังถ่ายอุจจาระเสร็จเขาใช้ประวัติว่ามีเลือดออกหลังจากแบบขี้สุดแล้วหรือว่าขี้เสร็จแล้วอ่ะแล้วจะมีเลือดหยดตามลงมาเป็นเลือดสีแดงสดเลย
อ่า
เออ
แต่จะไม่เจ็บมีเลือดออกแต่ไม่เจ็บนะนี่คือริดสีดวงทวารจริงๆซึ่งริดสีดวงทวารจริงๆก็คือมันเหมือนกับเป็นผนังข้างในแหละมันโป่งออกมามันคือเส้นเลือดที่มันโป่งสาเหตุสารภาพจำไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เรียนสันนะฮะซึ่งเรามาดูวิธีการป้องกันดีกว่าซึ่งริดสีดวงทวารตรงนี้อ้าวแล้วของอาจารย์เบสเขาเจ็บอ่ะเขามีการแสบด้วยมีเลือดออกด้วย
อ่า
เป็นฤทธิ์สีดวงหรือเปล่า
เออ
อาการนี้คือริดสีดวงหรือเปล่าหลายคนชอบมีโฆษณาที่บอกว่ามันนั่งไม่ได้ครับลมมันเย็น
อ่า
มันไม่
คลิปโฆษณาเก่ามากคลิปนี้ที่ดีดไปเมื่อกี้
ผมยังไม่นั่งทำไมคุณถึงไม่นั่งก็ลมมันเย็น
พลมมันเย็นจุง
เป่า
ผมยังไม่นั่งทำไมล่ะทำไมคุณถึงไม่นั่ง ก็ลมมันเย็น
เขาเลยเป็นแซวกันว่าที่นั่งไม่ได้เพราะมันเจ็บซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แต่ที่ไม่นั่งอ่ะเพราะอะไรกูริดสีดวงแตก
อ๋อ
ถ้าแตกถึงจะเจ็บถูกไหม
ถ้าแตกเขาบอกว่าบางทีก็ยังไม่เจ็บนะแต่คือเลือดมันจะไหล
แล้ว
อ่า
อ๋อ
มันจะติดเชื้อมันจะ
ติดเชื้อตามมาแล้วก็แบบความดันตกเคยมีคนเสียชีวิตจากริดสีดวงแตกเพราะความดันตกเพราะว่ามันเป็นการโป่งของเส้นเลือดไงอย่างที่บอก
ติดเชื้อ ระบาด คือเออ
มันคือเส้นเลือดเลยใช่ไหม
ดังนั้นแล้ว ของอาจารย์ล่ะที่เมื่อกี้ขี้กันมีเจ็บมีแสบด้วยมันคือโรคอันนี้ทั้งหมดริดสีดวงมีชื่อโรคว่า hemorrhoid แต่โรคที่อาจารย์เบสเป็นกับพี่คิมพูดเป็นเมื่อกี้เรียกว่า anal fissure หรือว่าไทยคือขี้บาดตูด
ขี้แข็งนั่นแหละ
ขี้แข็งนั่นเอง
อ๋อ
ว้า ว
เสียดสีไงรูตูดเราบอบบางครับรูตูดเราไม่ได้มีความเข้มแข็งมีเกาะขนาดนั้นพอขี้มันเริ่มแข็งหน่อยมันเสียดวุบมันก็จะแบบ
เหมือนคัตเตอร์เป็นล้านอันอยู่ในรูตูดที่แล้วก็ค่อยออกมา
ทำให้ตูดเป็นแผล
เราก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อกี้มีใครพูดถึงเรื่องขี้ออกเป็นเม็ดเล็กๆหรือขี้กระต่ายใช่ไหม
ผมพูด
อาการเนี้ยเป็นอีกอาการของอีกโรคหนึ่งนะถ้าให้ประวัติแบบนี้มาจะเป็นประวัติของโรคลำไส้อุดตันลำไส้อุดตันเพราะว่าอะไรเวลาลำไส้มันอุดตันใช่ปะมาทำให้อุจจาระที่ผ่านรูที่มันตันอ่ะมันออกมาได้ไม่แบบ
อ้าวเหรอ ตาย ทีละนิดทีละนิดทีละนิด
เอาทีนิดทีนิด
คอย
มันเลยออกมาแบบเป็น
มันแบ่งเป็นลูกชิ้นแบบ
มันเลยออกมาเป็นแบบเม็ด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 เล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกระต่าย
เออ
ซึ่งถ้าให้ประวัติมาประมาณนี้เราก็จะนึกถึงพวกอะไรสักอย่างหนึ่งไปอุดกั้นซึ่งการอุดกั้นก็มีหลายสาเหตุครับอาจจะเป็นตัวพยาธิอุดกั้นก็ได้หรือจะเป็นตัวผนังลำไส้มันมีก้อนเนื้อยื่นอะไรออกมาจนมันอุดกั้นก็ได้หลายสาเหตุประมาณนี้ซึ่งก็ให้แยกก่อนว่าการที่อุจจาระออกมาเป็นเลือดไม่ได้แปลว่าเป็นริดสีดวงเสมอ
อืม
อ่
ซึ่งคนส่วนใหญ่คนที่มาหาห
อืม
า
มอก็จะมาหาหมอด้วยอาการบอกว่าออกเป็นริดสีดวงค่ะคือมึงสรุปโรคให้กูเลยไม่ให้กูตรวจด้วย
ไม่ให้กูวินิจฉัยเลย
ไม่ให้กูวินิจฉัยด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่าข้อแตกต่างก็คือเจ็บกับไม่เจ็บเลย
อ่า
หลักๆถ้าขี้ออกมาเจ็บแสบมีเลือดไหลบอกเลยว่าอันเนี้ย
อืม
anal fissure ขี้บาดตูดซะส่วนใหญ่
วิธีแก้คือ
วิธีแก้คือกินน้ำให้เยอะขี้ให้บ่อยขึ้นกินอาหารที่มีไฟเบอร์มากขึ้นกินผักเยอะๆผลไม้เยอะ
อ่า
แลคโตไบซิลัสช่วยไหม
ๆแล้วบาซิลัสไม่ได้ช่วยกันย่อยมากกว่า
อ๋อเอ้านี่เพิ่งรู้เนี่ยที่เขาบอกว่าทำให้ขับถ่ายดีคือ
อ๋อ
ขับถ่ายดีคือ
มันทำคือตั้งแต่ตอนย่อยถูกไหม
มันพูดถึงการ ในเรื่องของการย่อยด้วยแล้วก็การบีบตัวของลำไส้สุดท้ายก็คือถ้าเกิดลำไส้มันย่อยได้แต่ว่าถ้าเราอั้นขี้นานๆลำไส้ใหญ่ของเราอ่ะเป็นตัวที่มันพักขี้ไง
อืม อืม
นึกออกใช่ป่ะแล้วว่ามันจะมีการดูดน้ำกลับที่อุจจาระตลอดมันทำให้อึมันแข็ง
อ๋อมันก็เลยทำให้แข็ง
แข็งเขากั้น
ใช่ยิ่งอั้นไว้นานมันก็ดูดน้ำกลับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เลยแข็งขึ้นแข็งขึ้นแข็งขึ้น
อ๋อมันคือที่มาของการที่อั้นขี้แล้วเอาขี้ไปเลี้ยงสมองไง
อันนี้คือเรื่องจริงใช่ไหม
จริงๆแล้วเอามันดูดแค่น้ำไปไม่ได้ดูดกากดูดอะไรไปซึ่งอย่างที่อธิบายไปทั้งหมดนะฮะก็เนี่ยแยกความแตกต่างได้ละวันนี้คือไม่ต้องลงลึกหรอกไม่ต้องถึงการรักษาไปที่หนุ่มบอกไม่ใช่อย่างรัดไงเพราะว่ามันเป็นก้อนออกมาเราก็แค่ไปรัดเพื่อไม่ให้เลือดมาเลี้ยงแล้วเดี๋ยวมันก็หลุดออกมาเอง
อ๋อ มันก็จะหลุด
อีกเรื่องหนึ่งอันเนี้ยที่มาถามเพราะคลิปนี้แหละซึ่งผมมาถามคือมันมีนักแสดงคนหนึ่งตาย
ครับอีกเรื่องนึงครับ
Black Panther เขาเป็นมะเร็งลำไส้ใช่ไหม
อ่า
แต่สาเหตุที่การเป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยก็เกิดจากแผลในตูดเนี่ยเป็นได้เหมือนกันใช่ไหม
เชดวิก
คือต้องบอกว่ามะเร็งลำไส้อะมันมีหลายส่วนต้องดูว่าเขาเป็นมะเร็งลำไส้ส่วนไหนลำไส้ส่วนต้นก็มีตั้งอีก3ส่วนลำไส้ใหญ่อีกไส้ตรงอีกดังนั้นมะเร็งลำไส้คือแม่งโคตรกว้างกว้างมากก็เลย
แล้วมะเร็งมันเกิดได้จากหลายสาเหตุมากไง
หลายสาเหตุด้วยซึ่งบางอย่างก็ยังไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันเราทราบแค่ปัจจัยเสี่ยงแต่ไม่รู้สาเหตุมะเร็งที่เรารู้สาเหตุแล้วจริงๆก็คือมีแค่มะเร็งปากมดลูกที่รู้ว่าเกิดจาก Human Papilloma Virus หรือ HPV แค่นั้นตัวอื่นไม่รู้เลยครับว่ามันเกิดจากส้นตีนอะไรรู้แต่ว่าถ้าใครมีประวัติแบบนี้ใครมีปัจจัยแบบนี้คุณจะเสี่ยงรู้แค่นี้ดังนั้นที่บอกว่าเฮ้ยคุณกินอาหารไม่ไหม้คุณอั้นอะไรอะไรเงี้ยหรือว่าคุณกินอย่างนั้นอย่างนี้มันเสี่ยงเป็นมะเร็งนะเพราะตามสถิติคนที่เป็นมะเร็งเขามีประวัติแบบนี้ซึ่งส่วนใหญ่เลยแบบมีนัยยะสำคัญเช่นแบบว่าคนเป็นมะเร็ง
กินของพวกนี้
80% แม่งกินแดกไอเนี้ยแต่ก็ไม่ได้บอกว่ามันจะไม่ได้เป็นนะใครหลีกเลี่ยงไม่กินแล้วจะไม่เป็นไม่ใช่เพราะมันเป็นแค่เปอร์เซ็นต์มันเป็นแค่สถิติเฉยๆสุดท้ายคือคนมันจะเป็นมันก็มี multi factor มีหลายปัจจัยมากที่จะทำให้มันกลายเป็นมะเร็งได้
บางทีมันเป็นเซลล์ที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้วก็มี
ใช่นั่นก็คือเลี่ยงได้ก็เลี่ยงไม่ให้มันแบบไปกระตุ้น
แล้วก็งอก
เออแค่นั้นเองอย่าไปเป็นสารกัน
อะไรพวกนั้นอีกนะ นั่นแหละฮะก็อย่างที่อธิบายไปทั้งหมดก็น่าจะได้กระจ่างกันแล้วว่าขี้บาดตูดกับริดสีดวงแม่งต่างกันยังไงแตกต่างกันจริงๆนะจริงแล้วคลิปเนี้ยตั้งใจจะทำมาตั้งนานแล้วตั้งแต่สัก 2-3 ปีก่อน
ว้าว
รู้มั้ยกับใคร
ใคร
ใช่
ซันเบลลี่
อ๋อ
อ๋อมีช่วงหนึ่งมันขี้ไม่ออก
ใช่ขี้ไม่ออก
เออซามันขี้ไม่ออกจริง
ต้องกินยาอย่างนั้นน่ะ
แล้วมันจะคุยเรื่องนี้กับพี่ตั้งนานเลยเว้ยแต่ตอนนั้นอ่ะแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้คุยอีกเลย
เออ เออ
อันนี้ผมเล่าให้ฟังนะจากเว็บพบแพทย์นะเขาบอกว่าริดสีดวงเนี่ยเป็นโรคที่ยังไม่สามารถสรุปได้ชัดเจนว่ามีสาเหตุเกิดจากอะไรแต่มีความเกี่ยวข้องกับแรงดันที่เพิ่มขึ้นของเส้นเลือดบริเวณทวารหนัก
ก็คือเส้นเลือดปูดเนี่ยแหละ
ใช่ นั่นที่บอกว่าเบ่งขี้นานๆหรือว่านั่งนานๆอย่างเงี้ยแล้วทำให้มีริดสีดวงง่ายก็เพราะว่าเหมือนกับ pressure หรือความดันอ่ะมันไปกองอยู่ตรงก้นไงการออกแรงเบ่งนานๆปุ๊บก็ทำให้แรงดันอ่ะลงข้างล่างทำให้เส้นเลือดอาจจะปูดนั้นได้แต่เป็นแค่ข้อสันนิษฐาน
คัน ยังไม่มีข้อสรุป
ประมาณนั้นเขายังไม่ได้สรุป
ไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัด
โอเค
ประมาณนี้แหละฮะ
ตามนั้น
เรียบร้อย
งั้นพวกเราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะไม่ปิดคลิปแบบยืดยาวเพราะคุยกันนานแล้วนะฮะ
มากมาก
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ